เฮ้
เฮ้ชา
ชา
มาและจ้านายจ๋า
จะเด็ดดาวรุ่งแสดงแล้วจ้า
ได้เวลาวาระอภิรม เชิญผู้ชมทุกฝ่ายทั้งซ้ายขวา หาที่นั่งให้ถนัดทัศนา ลิเกรถเรามาหลายชั่วโมงเออเออเออ เออ อย่าลืมลงเวลา
ศิลปะปะทะบนเวที บทบาทดีดูได้ให้ค้นหา รวมดาวดีดาวร้ายหลายลีลา เครื่องแต่งกายงามตาทุกสไตล์เออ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  เออ เออ ดูสบายสายตา เครื่องดีสีเวทีดนตรีไทย เพราะจังฟังใจไม่แฟนจ๋า สมเจริญศิลป์ทุกทุกถิ่นศรัทธา บรรเลงเก่งกล้าเกลียวกราวเออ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  เออ เออ ชอบใจเมาหามา
สินค้าหลักจากรถทุกทุกรุ่น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ช่องนี้หนอ ผมจัดชัดเจนเต็มจอคุณจะเรียวตาต่อการันตีเออเออ โอ้ยโอ้ย รถเขาดีไม่ธรรมดา
พุทธศักราช เมืองทศราชบุรี รับเครื่องบรรณา ข้านี้ สิบปีพอดี นับได้
ลูกหลานเราเขาไล่ฆ่าหญิงชายชนะ ทาลก หลายคราวถูกเขา สับคอก ตั้งแต่ ออกตอกเหนือใต้
ต้องเฝ้าคิด นานคืน ตกเป็นเมืองขึ้น อายเขา คอยส่งทั้งของ ทั้งข้าว วันนี้ถึงข้าวแก้ไข
เรารวมพล พร้อมพรัง จะลม บัลลังก์ทรราช พร้อม จังหวะ ปฏิวัติ ตามพระ โชวาทตรัสไว้
แอกบนบ่า หนักไม่อยากแบก
เราต้องปลดแอกเรื่องอาย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ความสุขเป็นของพวกท่าน วันนี้ที่ข้าพเจ้า สั่งให้แม่ทัพในกองทั้งหลาย ขึ้นมาหมอบเฝ้าพร้อมๆกัน เป็นเพราะเราอยากจะปลดแอกออกจากบ่า ท่านพร้อมแล้วหรือยัง
กระกระหม่อมขุนศึกมหิงสาพร้อมด้วยประการทั้งปวงแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
และศรีอนุชา เจ้าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะแต่ศึกครั้งนี้ไม่ต้องกังวล เพราะผู้นำทัพแห่งปัญจรา นั่นก็คือราชโอรสเดชา ผู้อ่อนด้อยในสงคราม ศึกครั้งนี้ หากแม้นกำราบอนุชา เราก็จะมีชัยชนะไปครึ่งหนึ่ง ศึกครั้งนี้ไม่ต้องกังวลพระเจ้าค่ะ
ถ้าหากเป็นเช่นนั้น ยกกองทัพณบัดนี้
อัศวินนาง ข้าผู้นำ พอกับคำเมืองขึ้น เราขอขัดข้อง ขัดขืน ไม่เป็นเมืองขึ้น ให้ขี่ โอรสเดชาข้าจะพิชิต วันนี้ขอปิด บัญชี
แสนทุเรศ ประเทศรา โง่ หรือฉลาด ปัญจรา หรือชอบ ทำร้าย ไล่ล่า ไม่ส่งสวยสา ภาษี
กำลังเขาน้อยด้อยซ้ำเขาหนึ่งเราสามหลายส่วน กล้าคิดแข่งข้อ ก่อกวน ท้าจุดชนวนศึกนี้
จะล้มผู้นำอำนาจหมิ่น ทศราช บุรี ลูกยืนยืนยัน สัญญา บิดรมารดาเชื่อได้ ทับหน้าข้านี้มีวินัยทุกก้าวบ่าวนายไม่หนี
ข้าเดโช ผู้พิชิต ขอเอาชีวิตนะ ถวาย ปกป้องผู้ชง พระทรงชัย ขับไล่ เหล่าร้ายเลวรี
กราบเนื้อกล่าวบ่าวแนะนำ ทับหน้าเพลียงพล้ำทำแพ้ ด้วยทัพหนุนนั้น ท่านแน่ เชื่อกล่าวเขาแพ้เป็นผี เคลื่อนทัพเดินทางย่างเท้า สี่ศูนย์เลขดาวเลิกดี
ศึกสงครามมีแต่ความสูญเสียข้ารู้ดี แต่หากแม้นว่าไม่ยกกองทัพไปปราบพวกที่แข็งเมืองแล้ว หัวมุมเมือง ทุกๆเมืองก็จะต้องคิดอย่างนี้เช่นกัน ข่าวศึกแจ้งมาว่า เขาจะใช้เชิงรบ แบบใหญ่สยบเล็ก มากถล่มน้อย เพราะฉะนั้น ศึกครั้งนี้ข้าต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่ง ข้าจะให้ราชบุตรเดชา พร้อมด้วยท่านเดโช นำกำลังกองทัพเข้าสู้ ใช้ยุทธวิธีเชิงรบ รบให้อยู่ในวงล้อม แล้วทัพของท่านสุระ ที่ยกตามหนุนมาก็เข้าตลบหลัง หากแม้นว่าจับเฉลยศักดิ์ได้ให้เร่งนำขึ้นเฝ้าข้า ข้าจะเจรจา และตัดสินความด้วยตัวของข้าเอง ข้าพร้อมด้วยพระมเหสี ขออำนวยอวยพรชัยให้ทุกท่านนั้นประสบแต่โชคดี ศึกนี้มีแต่ความปลอดภัย นำชัยชนะ มาสู่แผ่นดินของเราให้จงได้
น้อมรับคำบัญชาพระพุทธเจ้าค่ะ
สวินนะ กล้าบังอาจนะ
เรามาท้า ถึงถิ่นเอ๋ยอัศวินนา เรานี่เป็นทัพหน้า เงยในครานี้
ไอชาติถอยถอยคืนถิ่นเออ ในทันที อย่าอวดเก่งเบ่งดีกรี แค่บ่าวกู ตายเถอะมึง
ทรงโปรดฝ่าบาท
ห้ามเราไว้ทำไมหลวงสุระ
เป็นคำสั่งพระเหนือหัว ให้จับเป็นมิใช่ตายพระพุทธเจ้าค่ะ
อืม ถ้าเช่นนั้น เรื่องเฉลย เป็นหน้าที่ของท่าน ส่วนอัศวินนาเป็นหน้าที่ของเราไป
น้อมเอ่ยน้อมนำเออเออเออเอยคำดำรัส ให้ไปกวาดตอนเฉลยเออเออเอยปัญจราขยับเท้าก้าวอย่างเออเออเออเอยดังวาจาของเดชาจอมพง ทรงชัย
ผมมีรักหนึ่ง นั่นเดี
หยุดนี้
ยว
บัดนี้พวกเจ้าตกต้องเป็นเฉลยของพวกข้าแล้ว
ไง
หากขัดขืนยึกยักเราจะเชือดคอหอยท่านเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
อะไร
เล่นลิเกเป็นปะเนี่ยวัฒนา
อะไร
จะรีบไปไหนเนี่ย
เอ้า
ตลกเขายังไม่ได้ร้องเลย
ยังไม่ได้ร้องเหรอ
เออไม่ได้ร้องไม่ให้ร้องได้ไงแล้วแม่เขาจะรู้ไหมว่าอยู่ซิงเกิลไหนเนี่ย
แปลว่าอะไรซิงเกิล
โอ้โหเพลงไงเพลงเดี่ยวนี่ไง
คุณรู้จักแต่ซิงเกิล
เออ บ้านนอกอยู่เลย
ตกลงต้องร้องก่อนใช่ไหมเนี่ย
เออร้องก่อนร้องนิดนึงแล้วค่อยออกโอเคปะ
อ๋อเข้าใจแล้วสองเรื่องที่แล้วไม่ได้ร้องเนี่ย
ฮะ
อ่ะเรื่องนี้ร้องให้เต็มที่นะ
ขอร้องมั่งแต่งมาตั้งเจ็ดแปดหัวเนี่ย
ให้ร้องก่อนใช่ไหม
โอเค
ตามนั้นนะ
รู้เรื่องอะ
โอเคถอยฟิล์มห้าสี่สามสอง
เอาโอเค ปิดบ้านไปก่อน
ผมมีรักหนึ่ง
เฮ้ย
แน่น
หยุดเดี๋ยวนี้นะ บัดนี้พวกเจ้าตกต้องเป็นเฉลยของพวกข้าแล้วอย่ายึกยักและขัดขืนไม่ใช่นั้นเราจะเชือดคอหอย
กูกูอยากจะแปลงร่าง
เป็นอะไรเหรอ
ตัวเฮียอะไรก็ได้เนี่ย
โอ้ยอยากเห็นจังเลยรูปร่างเป็นไงเนี่ย
กวนอีกโอ้ผมร้องก่อนได้ไหมเนี่ยผมยังไม่ได้ลงเลย
โอ้กูก็โง่ตั้งนานตกลงต้องร้องยังร้องไม่จบอีกเหรอโอ้นี่มารอนานนี่ร้องไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เออ ก็ยังไม่จบ
รีบรีบไปร้องเลยนะ
เออ
เอาเร็วเข้าเร็วเข้า
เออหุบเข้ารูไปก่อน
ฮะ
หุบเข้ารูไปก่อน
เข้าหน้าต่าง
นั่นน่ะรูหน้าต่าง
เออ
ทักอยู่ได้เดี๋ยวกูก็ลืมก่อนอุตส่าห์เขียนมาเนี่ย โอเคโอเค เข้าไปเลย ผมมีรักหนึ่งแน่นเหนียวเฝ้าแต่คอยเหนียว กิ่งโน้ม ผมรักน้องเนินนานนม สนิทสนม ไม่นาย รักนวลอนง จนหลงขนองแย้มยอมให้น้อง เป็นนาย เขาว่าชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปแม่จ๋าเกิดมาเป็นคนก็ต้องมีความรักอย่างเองหนูก็นี่เนี่ยแหยมหลงรักเนิ่นอยู่เนิ่นเป็นสาวสวยที่สุดในบ้านนี้หนูก็รักเนิ่นอยู่ เขาว่าชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปอย่างเช่นหนูเองหนูชื่อว่าแหยมจ้ะแม่จ๋าหลงรักสาวเนิ่นอยู่เพราะเนิ่นเขาเป็นคนสวยก็เลยหลงรักเขามานานแล้ว กูจะหมดคำพูดอยู่แล้วเนี่ย เออหนูเองมีชื่อว่าแหยมจ้ะแม่จ๋าหนูเองมีชื่อว่าแหยมหลงรักเนิ่นอยู่เฮ้ยกูหมดคำพูดแล้วมึงออกมาได้แล้วเว้ย ไอ้ทิศ ไอ้ทิศเอา ทำอะไรอยู่วะน่ะ ไอ้ทิศ เอาไง เอา ไอ้ทิศ เอาชิบหายแล้ววัฒนานั้นหลับคากระต๊อบเลย เอาเออไอ้ทิศ อยู่ไหนเนี่ยเอาออกมานี่ เอาวัฒนานั้นหลับยังไงเนี่ย
เออ ฮะไหน
ไหวไหมเนี่ย
ร้องยังอ่ะ
ร้องเสร็จแล้ว
ฮะ
ร้องเสร็จแล้ว
ไม่เห็นได้ยินเลย
อ้าวก็จะได้ยินได้ไงมึงหลับอ่ะ
เอา เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้ว
เอานั่งดินั่ง
นี่มึงตื่นยังเนี่ย
เอา
กลางค่ำกลางคืนไม่นอน
music บัดนี้เจ้าตกต้องเป็นเฉลยของพวกข้าแล้ว
เป็นไงมั่ง
อย่าทำยึกยักขยักขย่อนอย่าขัดขืนตื่นเต้นอย่าทำเป็นเส้นกระตุก ไม่งั้นเราจะเชือดคอหอยเจ้าซะ
ครับ แล้วผมต้องไปไงต่อเนี่ยผมเป็นอะไรเนี่ย
มึงชื่ออะไรล่ะ
ผมชื่อแหยมครับ
เป็นเฉลยใช่ไหม
ครับแล้วชื่ออะไรเนี่ย
สุระสุระ
สุระเหรอครับอ๋อครับ
อืมสุระ ออกหลวงสุระ
ออกหลวงสุระ
เออไม่ยังไม่มีออกเอาหลวงอย่างเดียวก่อน
อ๋อ อ๋อ
มีออกด้วยเดี๋ยวมันยาวไป
อ๋อ
หลวงสุระ
หลวงสุระ
อืม
ครับ
บัดนี้ตกต้องเป็นเฉลยแล้ว
ผมผมไม่ขัดขืนเลยผมทำอะไร
ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อแหยมไงครับ
แยม
อย่านะ
อยู่บ้านหลังนี้เหรอ
อย่านะอย่าเอาผมไปทำเมียคุณสุระนะ
นั่งได้ไหมเนี่ย
นั่งได้ครับ
อยู่กี่คนเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
อะไรนะ
บ้านหลังนี้อยู่กี่คน
อ๋อบ้านบ้านผมนี่บ้านเดียวแต่มีมีหมู่บ้านอีก
ฮะ ในหมู่บ้านเนี่ยรู้แล้วหลังเนี้ยมึงอยู่คนเดียวใช่ไหม
ครับอยู่คนเดียวหลังเนี้ย
แล้วในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยมีกี่หลัง มีเยอะไหม
โอ้ย หลายหลังครับ
มีหลายหลัง
ครับ
อ่างั้นจะแต่งตั้งให้เจ้าแหยมเนี่ยเดินเดินหน้าหน่อยนั่งตรงนี้ไหม
อืม
เออขี้เกียจหันเข้าเดี๋ยวหน้ากูไม่ได้เข้ากล้อง
โอ้ โอ้
เป็นหัวหน้าเฉลย
ครับ
ไปกวาดต้อนเฉลยมาให้หมดไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงกี่คนก็แล้วแต่
อืม
นะฉันจะพาเดินทางเข้าสู่แผ่นดินทศราชบุรี
อ่า
อ่า
ทศราชบุรีโธ่
อย่าลืมว่าเป็นหัวหน้าเฉลยนะ
ผมเป็นหัวหน้าเฉลย
แล้วก็ที่ฉันผ่านมาตรงเนี้ย
ครับ
เห็นมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดอะไรนะ
อะไรอ่ะ
วัฒนานิมิตร
อ๋อไม่ใช่วัดไก่ห้าวหลวงพ่อห้อยกระเป๋าแห้ง
หลวงพ่อห้อยกระเป๋าแห้ง
นี่แน่พระวัฒนาเขาเป็นเจ้าอาวาสอยู่สำนักชีกระเจิงอ่ะ
เหรอ แถวบ้านกูก็มีวัด
วัดอะไร
วัดอยู่บนเขา
เขาอะไรอะเนี่ย
อืมเขากินเรียบ อืม หลวงพ่อชื่อหลวงพ่อเกลี้ยง
หลวงพ่อเกลี้ยง
<laughs> หลวงพ่อเกลี้ยงวัดเขากินเรียบ
แหม่หน้าไปขอหวยซะเหลือเกิน
<laughs> ไม่ได้เป็นเพื่อนเล่น
โอ้ครับครับ
เข้าใจแล้วใช่ไหม
ครับ
ไปเจอกันที่หน้าวัด วัดอะไรนะ
อ๋อ วัดไก่เห้า
วัดไก่ห้าว
ครับ
ถ้าหากว่า คิดหนีหรือเปลี่ยนเส้นทางพาเฉลยออกนอกเส้นทาง
ครับ
อย่าลืมว่า กูจะเชือดคอหอยมึงเข้าใจไหม
ครับ
ไปได้แล้ว
ครับผม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันหน้าวัดนะ
หน้าวัดนะ
โอเคครับ
อืม หลังบ้านนี่ออกซอยได้ไหม
ออกออกออกได้ครับมีหลายซอยเลยครับ
ได้ใช่ไหม
ถ้าในบ้านจะซอยถี่หน่อยครับ หมายถึงถ้าทางในบ้านซอยจะถี่นะครับถ้าทางนี้ซอยซอยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
กูจะหลงไหมเนี่ย
อ๋อไม่หลงแล้วครับไม่หลงแล้วครับ
อ่า
ครับผม ไม่หลงแล้วครับเพราะว่าขยันซอยอยู่แล้ว
ปิดบ้านให้ด้วยนะ
ครับผมครับผม เอาแล้วอยู่ดีๆตกต้องเป็นหัวหน้าเฉลยหมู่บ้านเราตกต้องเป็นเฉลยเขาเอาละจะกวาดต้อนเฉลยในหมู่บ้านไปที่หน้าวัดแต่มีคนเดียวที่ผมจะพาอะไรครับเนี่ยมีอะไรเปล่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อเลี้ยวซ้ายทีแล้วเลี้ยวขวาครับ
อ่ะตามนั้น
ครับผมแล้วออกจากห้องอัดแล้วกลับบ้านไปนอนเลยครับ
ตามตามนั้นนะ
โอเคนะ มีอยู่คนหนึ่งที่ผมจะพาหนีเพราะว่าผมแอบชอบของผมมานานแล้วนั่นก็คือน้องเนิ่นนานๆได้ออกซีดีวันนี้มีบทร้องด้วยจะร้องเพลงซะหน่อย
มึงจะพาเนิ่นหนีเหรอ
อย่าอะไร
จะพาใครหนีไปไหนเนี่ย
เปล่าเปล่าเพราะเดี๋ยวกันคนอื่นที่หนีไปทางเนินแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปหน้าวัดเราจะไม่ให้ใครหนีเลย
อ๋อทางเนินอย่านานเนิ่นเนิ่นนานไปเนินนั้น
ใช่แน่
อย่าไปเนินไหนนะ
ใช่
ไปเนินนั้นอย่านานเนิ่น
เราจะไม่ให้น้องคนไหนนอนน้ำเหนียวเหนอะหนะออกจากพระนายนาเป็นแน่นอน
อืม และอย่าเนิ่นนานและนานเนิ่น
โอเคนู่นเนี่ยหนองนอกแต่นี่มันหนองในนั่นน่ะ
อืม
เอาแล้วแม่จะร้องซะหน่อยไม่ไม่ทักแล้วนะเดี๋ยวลืมเพลงเออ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  ไปละ
เนื้อบาปนำ กำหนด สองสาม กำสด หมดสุข ดูศอกสับสน ซ้อนสุข กำสัดขาดสุข สม ส่วน เหมือนเรือไม่เหลือ เสาหลัก ลอยลง สำรัก ทะเล โท เราหนาวร้อนลนเล่ คลื่นซัดพัดเส กำสวน เนินเหมือนเรือน้อย รอยลง ถึงจะไม่จม ก็จวน
นั่น นั่น
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ